สวัสดีค่ะ วันนี้วันวานจะพาทุกคนย้อนไปดูนักแสดงหนังละครจักรจักรวงศ์วงศ์เมื่อ 37 ปีที่แล้วกันนะคะ ก็คือเรื่องนาง 12 2531 นั่นเองค่ะ ที่หลายคนจะแหกขี้ตาตื่นขึ้นมาดูค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูนักแสดงในสมัยนั้นกันนะคะ วัชราสังสุวรรณแสดงเป็นท้าวรถสิทธิ์ สุรีพรเกียรตินาถแสดงเป็นเภา ทัศนีศรีดาสมุทรแสดงเป็นบัว เกษรินภูลาภรับบทผัน ปรางเพนสุทธิพงศ์รับบทอี เสาวนีเอื่อมละออรับบทปอง สายสุนีวงศาวีแสดงเป็นคล้อง ดาริการัตนวงศ์แสดงเป็นคล้าย ดวงฤดีพยัคฆะแสดงเป็นใย สุกัญญาแช่มชื่นแสดงเป็นไพลัดดาวันสันธิแสดงเป็นแสก ฉัตรมณีเนตรสิริแสดงเป็นปี นางอ้อยไกรอาบแสดงเป็นปลอด คุณเอกวีภักดีวงศ์แสดงเป็นพ่อนนท์ คุณชาลินีดาราแสดงเป็นแม่จัน มาดูตอนเด็กกันบ้างนะคะ ขออนุญาตแทนด้วยเด็กหญิงนะคะ ปัจจุบันใช้นางหรือนางสาวกัน เด็กหญิงมนฤดีบุญโพแก้วแสดงเป็นบัว เด็กหญิงลักษณาเกตทับทิมแสดงเป็นผัน เด็กหญิงดารุณีเนติลักษณ์แสดงเป็นอี เด็กหญิงมายุรียอดวิไลแสดงเป็นปอง เด็กหญิงสุกัญญานุตวนิชแสดงเป็นคล้อง เด็กหญิงพรทิพย์แพร่สิริพุทธิพงศ์แสดงเป็นคล้าย เด็กหญิงปิยมาศพุกราชวงศ์แสดงเป็นใย เด็กหญิงปิยธิดาใจฉลาดแสดงเป็นภัย เด็กหญิงพรจันทร์ลูกอินแสดงเป็นแสก เด็กหญิงเจนนี่เศรษฐบุตรแสดงเป็นปี เด็กหญิงพจนีพรหมทองดีแสดงเป็นปลอด เด็กหญิงออนชุมาพรหมถามีแสดงเป็นเภา อัมพาภูสิทธิ์แสดงเป็นนางยักษ์สันธมาลา สำหรับวันนี้วันวานขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ
โฉมนั้นสะครานทั่ว